Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work it never over. Work it harder, make it.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับลูกี้นะครับผม กับเกม Payday 2 นะครับผม วันนี้เราจะมา stealth ด่าน Diamond Store นะครับ Dead With นะครับ วันนี้ผมมากับน้อง2คนนะครับผม รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
โอเค ผมแม็กนะครับ
ครับ เลเวล
สวัสดีครับผม
คุณตัวไหนเอ่ย
ผมเบล99อ่ะ
ไอตัวโรคจิตอะครับ
<laughs> ลืมบอก
ไอตัวโรคจิตอะ
สวัสดีครับผมนัทครับผม
ครับ แมงสาบหรือแมงอะไรเนี่ย
ตัว ตัวหัวแมงสาบครับผม
แมงสาบนะครับ เล่นซะผมร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับผม
โอ้
โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา stealth กันปะลุย
ผมเท่สุดแล้วเนี่ยหน้ากากเนี่ย
stealth เลยปะเนี่ย พร้อมยังครับคุณนัทครับ
เอาเลยก็ได้
กลาย
พร้อมครับผม
เป็นแมงวันอีกครับ เมื่อกี้ยังเป็นแมงสาบนี่เป็นแมงวันนะครับ มันหลายแมงเหลือเกินนะครับผม โอเค ปะ
กรู ไปหยิบสไนคนละกระบอก
ไม่ใช่แล้ว
พี่ก๊อฟ
ครับผม
ผมว่าคนในร้านเพชรเจอหน้ากากผมนี้ผมว่าร้องอ่ะ
ครับ ไม่รู้ผมซื้อหมดครับ ของทุกอย่างที่ซื้อได้ โอเคนะครับ <coughs> พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคพร้อมละ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมครับผม
พร้อมแต่ไม่ได้กด ready
ครับ ไปลุย
ไป
ครับผม
ใส่หน้ากาก
ไม่ใช่ครับโอ๊ยเอาเลยเหรอ
ลุยเลย
แม็กครับ ที่วิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ครับ ต่อหน้าต่อตามันยังไม่ตกใจเลยนะ โอเคครับ
skill ดีครับ
skill ดีครับ
ทำไมดูดบุหรี่เนี่ยหน้าแก่เลยมัน
อื้อหือ
ตัวละครใหม่ไหม
แปดเดินมาครับแปด
สูตรแม่งสวยดีว่ะ
ข้างหน้าหนึ่งข้างหลังหนึ่งครับผม ใส่หน้ากากก่อนละ
It's showtime.
ครับ ห้อง ในเมื่อห้องกล้องสำเร็จ เอ้ย กดผิดครับ เฮ้ย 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 นัด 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 แม็กไปเคลียร์ เอามันเข้าไปในห้องกล้องให้หมดเลย
Guard.
ที่เสียบการ์ดอยู่ไหนวะ
Sorry, Control.
เดี๋ยวผมหา ให้ครับ
Stand down. Just an escaped monkey.
นี่ผมกำลังเคลียร์การ์ดข้างบนอยู่นะครับ
เดินมาครับ คุณตัวประกันกรุณาเดินมาครับ
คุณแม็กครับ
ข้างล่าง1 EA ครับผม
คุณแม็กครับ
ไป 2 EA เลยวะ
ว่าไงครับว่าไง
เอาถุงไปทิ้งหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ทิ้งลงไปกลางร้านเลยครับ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าผู้จัดการอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
การ์ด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 
เอ้า ผู้จัดการก็ไม่อยู่
การ์ดขึ้นไป 2ตัวพร้อมกัน
ไม่เป็นไรครับเราอยู่ 2 คนเหมือนกันครับ
การ์ดขึ้นไป 2 ตัวพร้อมกัน
มาตัวเดียวครับ คุณแม่ครับ ออกจากห้องนั้นก่อน
ยิงไปแล้วหนึ่งตัว อีกตัวนึงอีกตัวนึง
คุณแม่ครับระวังนะครับ เอ้ย ยิงระยะเผาขนอย่างนั้นเลยเหรอ
I'm sorry, Control.
รีบยิง
Nothing to worry about here.
ที่หลังรีบอย่างนี้มันน่ากลัวนะครับ
มันน่ากลัวนะ
เอ้ยกลัวอะไร
ปาระเบิดลงไปเลย
ไม่ใช่แล้ว
ความคิดดีว่ะ
เฮ้ย อย่าดีกว่าเชื่อพี่ดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวผู้
ทำไมไม่ขึ้น
จัดการมันไปไหนวะ
นี่อยู่ข้างล่างผู้จัดการอยู่ข้างล่างกำลังเดินขึ้นไป
โอเค
เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
คุณแม็กครับ โอเค แม็กมานี่ก่อน
ผมฮะเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
เฮ้ย จะยิงเขาเลยเหรอ
คือทำไมมันเดินขึ้น
มันไม่เห็นเราจริงเหรอวะเนี่ย
Watch me on the news later.
ทำไมมันไม่ เห็นวะ
Head down.
ได้คีย์การ์ดมาแล้วนะครับ คีย์การ์ดครับ ไม่มีใครแก้ให้กูด้วย
อยากแก้
ผมว่าแม่งอยู่ข้างล่างว่ะ ตรงบันไดอ่ะ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ที่เสียบคีย์การ์ดมีในห้องกล้องไหมครับ
ไม่มีครับ
มา
โอเคครับ
ต้องลงไปเคลียร์คนข้างล่างก่อนอ่ะผมรู้มันอยู่ตรงไหน
โอเค แต่อย่าเพิ่งยิงอะไรนะ เดี๋ยวผมจะแปะ ECM นะครับผม
จะแปะยัง ปิดล็อกอยู่
แปะแล้วครับ
เสียบเลยเสียบตรงเนี้ยเออ
เสียบครับ
On the ground.
เฮ้ยกระจก
And don't move. Down. Stay down.
เหมือนสายรัดจะไม่พอ
Stay down.
เราไม่ค่อยอยากทำแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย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 
เอาเฮ้ยผมมีอยู่
ถึงขั้นเปิดไฟยิงกันเลยทีเดียว
ไม่ทันแล้วยิง
โอเคครับ
Sorry, Control.
เคลียร์ครับ
I think the batteries are dying.
ใครมาเล่นคอนเสิร์ตแถวนี้วะมีไฟด้วย
<laughs> ดูมัน นี่มาปล้นหรือมาเล่นเข้าผับเนี่ย
เรามาเปิดเพจกันแถวนี้
เปิดเทคครับ เอากดผิด
เราเจาะก่อน ตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ
เมื่อกี้เราต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนนะครับ เพื่อ กัน สัญญาณนะครับ โอ้โหโกยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโกยครับ
เพื่อที่จะชูมือขึ้นแล้วหมุน
เอาผมรับหน้าที่คนกระเป๋าเองแล้วกัน
ครับ
เฮ้ย
Don't get caught on tape. Don't get caught on tape.
ไม่ได้เรางกเราต้องไปเอาร้านข้างๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง
เออใครเห็น
เร็ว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 
อ้าวไม่มีสายจริงแน่นะ
อุ้ย ขอโทษ ปืนมันลั่นครับ
ผมบอกแล้วผมไม่ชอบทำร้ายผู้บริสุทธิ์ไง
เหรอครับ คุณแม็กครับ คุณละคนเริ่มเลยครับ
ย้ายผม
Watch out! Camera.
โยนออกไป
มันชี้โดนกล้องได้ไงวะ เอาไป แน่ มีตรงนั้นอีก
เก็บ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 อ้าวหมดยังวะ
ซ้อมมวยครับ
ตู้ ATM ตู้ ATM
เฮ้ย เสียงดังแล้วข้างบน
โกยตู้ ATM อยู่
แม่งทำไมกระเป๋ามันเยอะอย่างนี้วะ
เอ้า
อีก 300,000
เยอะ เยอะก็บ่น
Camera over there.
ไอ้นี่นี่
เฮ้ยตู้
ซ่อมด้วยครับ
ซ่อมได้ครับเราเป็นพี่เบิร์ด
ครับ พี่เบิร์ดครับ
อุ้ย
เราไม่ค่อยโลภครับ แต่เอาทุกตู้ครับ
เหลือตู้ ATM อีกตรงนู้น
ครับ แล้วผมไปเคลียร์ให้ เออ ใครวะ โอเคครับ ATM ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผม
ไอคนที่อยู่ที่ป้ายรถเมล์นี่ยิงอัดหน้าแม่งเลยนะพี่
อ่ะเอาไปแล้ว
ผมไม่อยากยิงมันเท่าไหร่เลย แล้วมันนอนทำไมอ่ะ
อ้าว
หมดแล้วเอาหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยในร้านในร้านในร้าน
On the ground!
อย่า
On the ground!
อยู่ตู้เซฟ
เฮ้ยจะปาระเบิดทำมะเขือเผือกอะไร
ไง
ใคร
ข้างหลัง
On the ground!
ใครมี grenade launcher อะ
ไอ้นี่ดิ
grenade อยู่ที่ใคร
ใครมี
ยังไม่
ดูจากกระสุนแล้วครับ
ได้ติดตั้งตู้
ดูจากกระสุนแล้วคุณแม็กแน่นอนครับ
เฮ้ยไม่ใช่
คุณ
ไอ้ร้านนั้นยังไม่ได้นี่เลย
หลักฐานมันมี แล้วก็ทำการไม่ใช่ละเฮ้ยแม็กคุณเล่นตัวใหม่อะครับ จะยิงทำมะเขือเผือกอะไรเนี่ย
ว่าไง
เลย
<laughs>
แต่ละคนนะครับ
เออเล่นตัวใหม่ทำไมพี่
ไม่มีไร
โอ้สูตรอย่างเฟี้ยวอ่ะ
สูตรอย่างเฟี้ยวอะ สูตรครับอย่างเฟี้ยวเลย
สี มันแจ่มอ่ะสีมันแจ่ม
สีส้มสีส้มสียังแจ่ม
ไม่พ้นโดนผมแน่นอนครับ
ไอ้ตู้เกต ไอ้ตู้พัง แล้วเก็บศพมาทำไมวะเนี่ย
จริงๆเราไปได้แล้วเนี่ย แต่เราโลภครับ
ไม่เราโลภ
ใช่ครับ นี่ดูนะครับเวลาว่างๆจริงผม
เอารถไปขายด้วย
เวลาว่างๆผมมาทำอย่างเงี้ย ยิงขวดยิงขวด มึงจะบอมทำไมวะ ไม่ล้มก็บ้าแล้วเอา พอยัง อ่ะเอาอีกเอา อ่ะมีก็เอา เอาหมดแล้วไงหมดแล้ว มันหมดแล้วครับ ให้เวลาว่างๆมายิงขวดเล่นอะไร รอเวลาจะแปะให้มันหนวกหูทำไมเนี่ยแต่ละคนนะครับ
โอ้บ้าไปแล้ว
เล่นซะจอมันไปไหนเลยอยู่นู่นเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขารับซื้อศพเลยนะศพละแสน
เอารถสองคันนี้ด้วยไหม
เอาได้ด้วยเหรอ
เอาศพไปด้วยศพละแสน
มุสา
เอาศพละแสนนะ
เนี่ยศพละแสนเนี่ย
แสนสาหัสอะไรวะ
ศพละแสน เนี่ยเราศพไปขาย
ยัง
ศพ
รอเวลาครับกับ35 วินะครับ
ศพศพ เก็บศพเก็บศพเก็บศพ เอารถไปขายด้วยเนี่ย
ตอน
รถลง
อ่ะมีกุญแจไหม
เดี๋ยวถ้าเปิดมานะ แม่งไม่มีอะไรนะ กูจะระเบิดแม่งให้ดู
เอายางไปด้วยเนี่ยเอาให้หมด เนี่ยแม็กล้อรถเลยเอาไปให้หมด
มีแค่เนี้ย ฮะรอลงรอรถอะไรปะ
ล้อรถโหอะไร
ไปเถอะ
ปะนัดเร็ว let's go เฮ้ย
ไอ
โอ้ติด ไปเร็ว ขึ้นไปเลย เอาไปไหนอะ
อ้าวรถเราอยู่คันนี้นี่
คันนี้
รถเราคันนี้
ไม่ใช่ วิ่งมันนี่เร็ว
วิทย์เหรอ
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เนี่ยเข้า
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยศพกระเด็น
โอ้เพื่ออะไรเนี่ย
ศพกระเด็นหมด
เล่นสปาศพกระเด็นเลยทีเดียว
ศพยังหนีอ่ะ
ได้
มันอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับแบบนี้
อู้ 2 ล้าน
2.8 ล้านนะครับ ได้กันคนละ700,000
โหเงินเอาไปทำอะไรวะ
นั่นน่ะดิ
ผมว่าผม
ไปแจก
เวลตันแล้วแหละ
อยากจะรีเวลใหม่วะ
ลบไอดีลงใหม่เลย
โอ้โห พาขึ้นเลยนะ
โอ้โห
และของที่ได้มาล่ะครับ
ทำใจให้ชินเพราะวันนั้นไม่มีเธอ
ฮะ
ได้อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย
ไม่มีใครรับมุกเลย
ต้องดู
อือหือ
ได้ไม่เคยเหมือนกันเลยครับ
อือหืออัน่
นี
อีแม่งได้ของดีแหละ
มันได้หมดปืนอยู่คนเดียว
เออ โห อย่าได้เจอนะ
สั้น
อย่าให้เจอนะ เล่นซะผมร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับผม
นั่นชุดไหมนั่นชุดไหม
โอเคครับ
เอาอีกสักคนไหมเดี๋ยวถามน้องก่อนเผื่อน้องมา
โอเค ยังไง
โอเคจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะ
ฮัลโหล
อ่า
นัด
อ่าต่อเลย
ครับผม
บายบายผู้ชมหน่อยดิเฮ้ย
บ๊ายบาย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 
ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าเราทำเรื่อยๆอยู่แล้วไง
ครับผม วันนี้นะครับเล่นแล้วผมร้องไห้เลยทีเดียวครับ
โอเค
แต่ละคนรักผมมาก ยิงปืนใส่ผมอะไรเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ
รักสามเศร้าไว้
ครับ
สวัสดีครับบายครับ
<coughs> ครับ
สวัสดีครับ
สวี สวัสเอ้ย สวีดัสสวัสดีนะครับผม แล้วเจอกันครับ กับลูกี้